สวัสดีครับวันนี้วันที่ 20 ธันวาคม 2565 เวลา 16:18 น.ครับ ก็มาต่อกันใน EP ที่ 4 ของการ อธิบายการใช้แอป Uranian Astrology Lite นะ ในครั้งที่ 3 ที่ผ่านมาก็อธิบายในเรื่องของปัจจัยนะครับ ว่าสามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะแสดงหรือไม่แสดงปัจจัยอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องของระยะวังกะซึ่งสามารถจะตั้งได้ทั้ง ดาวเดี่ยว สุรังสีแล้วก็จุดอิทธิพลแยกกันโดยอิสระนะครับ ไม่ว่าจะ ทำมุมระหว่างวงเดียวกันและ ระหว่างวงนะครับ ตอนนี้ก็จะมาที่ ตัวเลือกถัดไปนะครับก็คือวงดวงนะครับ ก็จะมีตัวเลือกที่แถวบนสุดก่อนนะครับกำเนิด นี่ก็คือแสดงดวงกำเนิดอย่างเดียวนะครับ ส่วนจะแสดงเป็นมีดาว เกษตรมีราศีด้วยหรือไม่นี่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเลือก ในหน้าหลักนี้นะครับแล้วก็ ลักษณะของจานหมุนนะครับ ก็เปลี่ยนได้ อันนี้ ถ้าเป็นแบบปกติแบบนี้นะครับตัวเลือกต่างๆตรงนี้ก็จะใช้ได้แต่ถ้าใช้วิธีการเปลี่ยนรูปแบบจานหมุนมันก็จะซ้อนทับไปบางอย่างตัวเลือกในหน้าหลักนี้ก็ จะไม่มีผลนะครับเพราะว่าได้ รับการเปลี่ยนรูปแบบของจานหมุนที่มีรายละเอียด ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว โอเคครับกลับมาที่วงดวงนะครับ ถ้าเราจะแสดงทั้งกำเนิดและจรปัจจุบันก็มาเป็น RT นะ วงในที่มี R ตัวเล็กๆนี่คือ radix หรือ root นะ ก็เป็นดวงกำเนิดมีตัว T ก็คือ transit ก็คือจรปัจจุบันนะครับเป็นวงถัดมา แล้วถ้าเราเลือกเป็น R กับ V ก็จะเป็นกำเนิด กับ V หรือ V1 นี่คือเหมือนกันนะครับก็คือกำเนิดกับโค้งสุริยญาต แต่ถ้าเราเลือกมากขึ้นไปอีกเป็น3วงก็จะเป็นกำเนิด V หรือ V1 เนี่ยนะครับกับ T ก็คือจรปัจจุบัน3วง และเรายังมีตัวเลือกเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเราจะแสดงแยกระหว่าง V1 กับ V2 ก็จะกลายเป็นตัวเลือกที่ R V1 V2 นะครับ คือโค้งสุริยาตหมุนไปทางซ้ายหรือทวนเข็มเนี่ยนะกับทางขวาตามเข็มนาฬิกา และตัวเลือก ถัดไปก็จะเป็น 4 วงนะครับ ก็คือมีทั้งกำเนิด R โค้งสุญญาต V1 หมุนไปทางนี้กับโค้งสุญญาต V2 หมุนมาทางนี้ แล้วก็จรปัจจุบันทรานสิตนะ4วง อีกตัวเลือกหนึ่งที่เสริมเข้ามาก็จะเป็นทรานสิตเฉยๆนะครับ มันก็จะคล้ายกับวงกำเนิดเนี่ยแต่สลับไป เอาทรานสิตมาตั้งเหมือนเป็นดวงกำเนิดเลยนะครับ และทุกอย่างก็จะเหมือนกัน และตัวเลือกสุดท้ายก็คือไม่แสดงดาวเลยนะเป็นนอน ก็เหลือแต่จานหมุนเพียวๆกับวงนอกที่เป็นราศีกับดาวเกษตร ซึ่ง ตายตัวสำหรับ ทุกๆดวงอยู่แล้วนะครับ ก็เอาไว้แคปภาพอะไรเงี้ยนะครับ โอเคผมก็กลับมาที่ ประมาณใช้อันนี้นะครับ R V1 V2 G ที่ผมใช้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มาดูตัวเลือก ข้างล่างกันต่อไปอีกนะครับ ก็จะมีเรื่องของแสดงวงกลมล้อมรอบปัจจัยที่ทำมุมสัมพันธ์กับแกน เช่นผมก็ตั้งแกนอยู่ที่ เมษนะครับ อยากให้เขาวงกลมปัจจัยที่อยู่ที่มุมกลมก็มาตั้งตรงนี้นะแต่ถ้าไม่เอาจะผมติ๊กออกพฤหัสหายนะ ถ้าติ๊กพฤหัสเข้าพฤหัสนี่เป็นพฤหัส จรปัจจุบัน ถ้าเราไม่เอาจรปัจจุบันก็จะไม่ติ๊กเหมือนกันใช่ไหมฮะ แล้วก็จะเลือกได้ว่าเป็นกำเนิด RX GR จรปัจจุบัน V1 โค้งสุญญาต V2 โค้งสุญญาตหมุนกลับนะครับ แล้วก็เอามุมใดบ้างก็กุ้มเล่งฉาก 45 องศา แล้วก็ 22 องศาครึ่งนะ แล้วก็จะใช้ Astro Color ไหมนะครับ ปกติจะวงถ้าไม่ใช้มันจะวงเป็นเส้นสีขาวนะวงกลมสีขาว แต่ถ้าใช้มันก็จะวงเป็น ตามสีของปัจจัยก็จะสวยงามขึ้นดูง่ายขึ้นนะครับ แสดงเส้นเข้าสู่ศูนย์กลางไหมเนี่ยเส้นสีส้มเนี่ยเข้ามา ถ้าไม่แสดงนะครับ มันก็เป็นโลนๆแบบนี้ ถ้าแสดงมันก็ช่วยนำสายตาว่าดาวเนี้ยนะครับเมษถึงวกนุษถึงศุกร์เนี่ยมันชัดเจนขึ้นนะครับ มฤตยูก็จะมีเส้นปัก ถ้ามุมที่เบาลงนะก็จะเป็นเส้นปักเส้นบางนะครับก็ว่าไปตามลำดับ พวกนี้ถ้าคุณใช้อย่างคุ้นเคยแล้วมันก็จะได้แล้วครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นเส้นเชื่อม AB ที่ทำมุมสัมพันธ์กับแกนนะครับ ถ้าเราติ๊กเนี่ยมันก็จะแดงเส้นแบบนี้เห็นไหม ก็จะหาศูนย์รังสีนะครับ เช่นกันครับ เราสามารถเลือกมุมกุ้มเล่งฉาก 45 องศาและ 22 องศาครึ่งนะครับ แล้วก็ศูนย์รังสีของวงกำเนิด ศูนย์รังสีของวงจร ปัจจุบันศูนย์รังสีของโค้ง V1 ศูนย์รังสีของโค้ง V2 ได้เช่นกันครับ แล้วก็สามารถเลือกใช้ Astro Color เขียวแดงนะครับ ได้นะครับ เลือกที่จะแสดงเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นจาน 90 จะได้เห็นชัดขึ้น เพราะจาน 360 นี่มันจะแสดงมุมไม่ค่อยชัดนะ
ตึ้งตึ้งตึ้ง
แต่สมมติว่าผมไม่เปลี่ยนรูปแบบจานหมุนพื้นหลังมันจะได้ดำนะจะเห็นว่าเส้นมันก็จะเยอะ แล้วแต่เราเลือกตรงนี้ เช่นผมจะ ติ๊กเฉพาะกำเนิดไม่เอาโค้งนะก็จะเบาลงนะส่วนรังสีของอะไรฮะศุกร์โคโน นะถ้าไม่เอาสี ก็จะเป็นสีน้ำเงินหมดสำหรับกำเนิดนะ ถ้าจอปัจจุบัน เป็นสีม่วงหมดอย่างนี้นะโค้งไปหนึ่งเป็นอะไรสีส้มหมด นะสีสอง เป็นสีเทาหมดนะแต่ถ้าเราเอา Astro Color มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีตามความดีร้ายของสูตรรังสีให้นะครับ ก็จะง่ายขึ้น ยังมีตัวเลือกเพิ่มเติมอีกนะครับสำหรับการวิเคราะห์สูตรรังสีเนาะก็จะเลือกที่ บังคับนะครับว่าเอาสมาชิกก็คือตัวใดตัวหนึ่งในสูตรรังสีนะครับ A หรือ B ก็ได้ ให้เป็น PP ก็คือ personal point จุดเจ้าชะตานั่นเองนะครับถ้าเราติ๊กปั๊บ ไอ้ศูนย์รังสีที่ไม่มีจุดเจ้าชะตาก็จะไม่แสดงนะเราจะเห็นว่า ก็จะเป็นอาทิตย์เสาร์นะมีจุดเจ้าชะตาคืออาทิตย์ ราหูพุธมีจุดเจ้าชะตาคือราหู นะก็จะกลายเป็น คัดกรองออกไปว่าสำหรับกรณีที่เราไม่สนใจ ศูนย์รังสีที่ไม่มีจุดเจ้าชะตานะครับเราก็ติ๊ก กรองออกไป หรือเราอยากกรองอีกว่าเอาเฉพาะที่ร้ายแล้วกัน ตึ๊กนะ มา ศูนย์รังสีที่มีจุดเจ้าชะตาด้วย แล้วก็ที่ร้ายด้วยทั้งสองอย่างขึ้นมานะที่ร้ายก็คือสีแดงนะ ติ๊กเข้าติ๊กออก เอาที่ดีด้วยนะ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับตามตัวเลือกเนี้ยถ้าติ๊กมันก็จะกลั่นกรอง ใส่เข้ามาเรื่อยๆ ถ้าไม่เอาที่มีจุดเจ้าชะตาเอาดีอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นศูนย์รังสีที่ ดี เอาถ้าไม่ติ๊กเลยมันจะมาทั้งหมดนะครับ ถ้าเอาร้าย มันจะมาเฉพาะลาย เอาร้ายด้วยดีด้วย เอาที่มีจุดเจ้าชะตาด้วย ก็ค่อยๆกรองเข้าไปเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือหน้าจอของวงดวงนะครับ อันนี้ก็ใช้บ่อย แต่ว่าตัวเลือกนี้ ที่ตั้งค่ามาให้ก็เหมาะสมในการใช้งานอยู่แล้วนะครับ เรื่องของหน้าของจอของการตั้งแกน เดี๋ยวผมยกไปรอบหน้าแล้วกันนะครับ และอีกรอบนึงก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน แล้วก็หน้าสารพัดที่เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ อาจจะเหลือสัก2ครั้ง จบไปเลยหรือ3ครั้งไม่เกินนั้นนะครับ มาต่อกันคราวหน้าครับผม